ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนะตะเยปมาเทนะ
รัตนะตเยปมาเทนะ
ทวาระตะเยนะกตัง
ทวาระตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
รัตนะตะเยปมาเทนะ
รัตนะตเยปมาเทนะ
ทวาระตะเยนะกตัง
ทวาระตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
รัตนะตะเยปมาเทนะ
รัตนะตเยปมาเทนะ
ทวาระตะเยนะกตัง
ทวาระตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
ได้กระทำความประมาทพลาดพลั้งอันใด
ได้กระทำความประมาทพลาดพลั้งอันใด
ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ด้วยกาย
ด้วยกาย
ด้วยวาจา
ด้วยวาจา
ด้วยใจ
ด้วยใจ
ในพระพุทธเจ้า
ในพระพุทธเจ้า
ในพระธรรม
ในพระธรรม
ในพระสงฆ์
ในพระสงฆ์
ขอได้โปรดอโหสิกรรม
ขอได้โปรดอโหสิกรรม
ในความประมาทพลาดพลั้ง
ในความประมาทพลาดพลั้ง
ทั้งหลายเหล่านั้น
ทั้งหลายเหล่านั้น
ให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด
ให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด
กราบ ขอขมาครูบาอาจารย์ค่ะ นั่งหน้าพระอาจารย์เลยค่ะ นั่งหน้าพระอาจารย์เลยนะคะ นั่งอยู่ก่อนค่ะ ถือถือไว้เฉยๆไม่ได้ ยกออกมาสองมือ นั่งอยู่ก่อนเลยนะคะ พร้อมกันนะคะอ่า กล่าวตามนะคะ อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ทวาระตะเยนะกตัง
ทวาระตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ทวาระตะเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโนภันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ทวาระตะเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโนภันเต
ถ้าข้าพเจ้า
ถ้าข้าพเจ้า
ได้กระทำความประมาทพลาดพลั้งอันใด
ได้กระทำความประมาทพลาดพลั้งอันใด
ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ด้วยกาย
ด้วยกาย
ด้วยวาจา
ด้วยวาจา
ด้วยใจ
ด้วยใจ
ในพระอาจารย์
ในพระอาจารย์
ขอให้พระอาจารย์
ขอให้พระอาจารย์
โปรดอโหสิกรรม
โปรดอโหสิกรรม
ในความประมาทพลาดพลั้ง
ในความประมาทพลาดพลั้ง
ทั้งหลายเหล่านั้น
ทั้งหลายเหล่านั้น
ให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด
ให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด
สาธุ
อหังขมามิ ตุมเหหิปิเม ขมิตัพพัง
ขมามะพันเต ถวายเลยค่ะ กราบพระอาจารย์พร้อมกันค่ะ กราบ ขอลาศีลแปดเจ้าค่ะ เดี๋ยวศีลแปดกล่าวพร้อมกัน เออกล่าวกล่าวตามนะคะ กล่าวตามนะคะ สิขัง ปัญจขามิ ข้าพเจ้าขอราสิกขาขอราศีลแปด กิหิติมัง ทาเรถะ ขอท่านทั้งหลาย จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นบะเป็นอุบาสกอุบาสิกา สาธุ อนุโมทนาบุญค่ะที่ได้ตั้งใจ สองคืนสามวันรักษาศีลแปด แจกดอกกุหลาบเลยค่ะ เราจะได้ขอขมากันเอง พระอาจารย์กล่าวนะ กล่าวขอขมา
ลาศีลแปด จะไปถือศีลอะไร
เราเออ
ฮะ ไปถือศีลห้านะ
เราต้องอาราธนาไหมคะ
ไม่เป็นไรนะ พระเป็นพยานให้นะ
อ่า ส่งต่อเลยค่ะ
หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า
ดอกกุหลาบ ส่งต่อเลยค่ะ คนละหนึ่งดอก
ทั้งห้าข้อยังเยอะไปก็ให้รักษาแค่ข้อเดียว <laughs> บอกไปแล้วจะรักษาไหม ห้าข้อมันเยอะ หลวงปู่พุทธทาสบอก เอาข้อเดียวพอแล้ว เอาแค่หนึ่งข้อนะ ข้อนั้นก็คือรักคนอื่น
สาธุ
นี่ข้อนี้คือรักคนอื่น ถ้าเรารักคนอื่นเราจะไม่กล้าผิดศีลข้อที่หนึ่ง ไม่กล้าไปเบียดเบียนใคร ถ้ารักคนอื่นไม่ไม่กล้าไปขโมยของใคร เพราะเมตตาคนอื่น
อืม
ไม่กล้าไปผิดลูกผิดเมียใครหรอก เพราะว่าเราแคร์ความรู้สึกของคนอื่นนะ แล้วก็ไม่พูดจาให้ร้ายคนอื่นด้วย เพราะว่าเรารักคนอื่น หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าดีถ้าห้าข้อเยอะก็ให้รักษาแค่ข้อเดียวก็พอ
ให้รักคนอื่น
<laughs> ให้รักคนอื่นนะ
สาธุเจ้าค่ะ
กลับไปก็ให้รักคนอื่น เริ่มจากรักเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ด้วยกันนี่แหละนะ เพื่อนที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกัน
สาธุ
เอาดอกไม้วางไว้ก่อนนะ นะจะมอบความรักความเมตตาส่งพลังงานให้กับเพื่อน เอามือหงายไว้ที่หน้าตักสองข้าง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ทำความรู้สึกอยู่ที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ของเรา จากนั้นยกมือขึ้นมาสองนิ้ว สัมผัสที่ฐานของจิต ตรงกลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ จะสัมผัสถึงความรู้สึกการเคลื่อนไหววึบ วึบ วึบ อยู่ตรงนี้ เป็นการชาร์จพลังงาน พระพุทธเจ้าเรียกฐานของจิตตรงนี้ว่าจิตบ้าง มโนบ้าง วิญญาณบ้าง มันเกิดดับ เกิดดับ ตลอดกลางวันและกลางคืน ตรงนี้นะลิ้นปี่ อกของเราจะมีกระดูกห่อหุ้มสองข้าง และตรงยอดอกปลายแหลมลงมานี่คือลิ้นปี่ สัมผัสถึงพลังงานกระแสบางอย่างที่มันเคลื่อนไหวเหมือนการเต้นของหัวใจ วึบ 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 อยู่ตรงนี้ เมื่อจิตรวมจิตสงบก็ถือเป็นการชาร์จพลังงานให้กับตัวเอง ต่อมาให้เราได้เรียนรู้กระแสของการรับส่งยกมือขึ้นมาสองข้าง กระแสนี้จะเป็นกระแสคลื่นพลังงานที่จะเชื่อมโยงถึงกันและกันได้ ปกติในชีวิตประจำวันของเรานั้นจะมีกระแสขั้วบวกขั้วลบอยู่รอบข้างเราอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งยืนเดินนั่งนอน กินดื่มทำพูดคิด กระแสพลังงานจะหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา หายใจเข้า สูดเอาความสดชื่น หายใจออกฟอกใจให้สดใส ค่อยๆเคลื่อนมือเข้าหากันช้าๆ ไม่ต้องให้ติดกัน จะรับรู้ถึงกระแสอุ่นๆ ที่ไหลเวียนอยู่ วึบ วับ วึบ วับ มันเป็นไฟฟ้าสถิตที่อยู่ในร่างกายของเรา จากนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้า เคลื่อนออกช้าๆ บางครั้งเหมือนกับแม่เหล็ก ดึงดูดกันไปมา อันนี้คือกระแสพลังงาน ถ้าใครยังไม่รู้สึก ตอนนี้อย่าเพิ่มพลังให้ความคิด ยิ่งถ้าเราเพิ่มพลังให้ความคิด มันจะปิดกั้นพลังของความรู้สึก กระแสเกิดดับนี้ก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ชาร์จแบตให้ตัวเองก่อน แผ่เมตตาให้ตัวเองว่าในใจ หายใจเข้าขอให้ตัวเองมีความสุข หายใจออกขอให้คนรอบข้างเรามีความสุข จิตเบิกบานหายใจเข้า จิตโล่งเบาหายใจออก ในเวลาที่พูดอย่างไรก็ให้ทำใจเป็นอย่างนั้นจริงๆ หลับตาลงช้าๆ ให้เรารู้ว่ากระแสมีได้แล้วก็รับส่งถึงกันได้ กระแสนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอิทัปปัจจยตา กระแสของการเชื่อมโยงถึงกันและกัน ชาร์จพลังงานให้ตัวเอง ขอให้เราเข้มแข็ง ขอให้เราแข็งแรง มีความสดใส มีความสุข สุขภาพกายดี สุขภาพจิตดี ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายดี ทีนี้หงายมือขึ้นมาสองข้าง อาจารย์ขอส่งพลังงานของความสุขให้นะ ลองรับดู สัมผัสถึงความโชคดี ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายดี ปลอดโปร่ง แจ่มใส รับมือกับปัญหาได้ บางท่านอาจจะสัมผัสได้ ถึงกระแสพลังงานบางอย่างที่พระอาจารย์ส่งไป มันจะวืบวาบ วืบวาบอยู่ โชคดีมีความสุข มีเสน่ห์น่ารักและมีน้ำใจ เอาละทีนี้หันหน้าเข้าหากัน ฝ่ายหนึ่งส่งพลังให้กับเพื่อน อีกฝ่ายหนึ่งก็รับพลังงานนี้ไป เรามาปฏิบัติธรรมด้วยกันสามวัน บางคนรับได้มาก บางคนรับได้น้อย เหมือนกับ singing bowl เมื่อกี้นี้ อ่ะ ว่าในใจขอให้เข้มแข็ง อ่ะ ขอให้แข็งแรง คนหนึ่งเป็นคนรับ คนหนึ่งเป็นคนส่ง อ่า จะสังเกตเห็นพลังงาน อ่า ที่เพื่อนส่งให้ไป ขอให้มีเสน่ห์ มีความโชคดี มีความสุข อืม ขอให้รับมือกับปัญหาในชีวิตได้ดีขึ้น ส่งไปเรื่อยๆ สลับเพื่อนบ้างก็ได้ สลับส่งยื่นความปรารถนาดีให้กันและกัน ทีนี้นำดอกไม้ขึ้นมา <coughs> ว่าตามกายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ประมาทพลาดพลั้ง
ประมาทพลาดพลั้ง
ทำผิดพลาด
ทำผิดพลาด
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ต่อเพื่อนที่มาปฏิบัติธรรม
ต่อเพื่อนผู้มาปฏิบัติธรรม
ขอให้เป็นอโหสิกรรม
ขอให้เป็นอโหสิกรรม
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งการให้อโหสิกรรม
แห่งการให้อโหสิกรรม
ขอให้วิบากกรรมชั่วทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้วิบากกรรมชั่วทั้งหลายทั้งปวง
จงบรรเทาการส่งผล
จงบรรเทาการส่งผล
ขอให้กุศลกรรมดีทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้สุขกรรมดีทั้งหลายทั้งปวง
จงส่งผลโดยพลัน
จงส่งผลโดยพลัน
โมทนาสาธุ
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 โมทนาสาธ
โมุทนาสาธุ
จากนี้ไปก็ให้มอบดอกไม้ให้เพื่อน ส่งต่อไปเรื่อยๆพร้อมกับคำอวยพร เราปฏิบัติธรรมมา พลังงานบวก ที่ออกจากคำพูดก็มอบให้กัน ส่งผลให้กัน ยื่นให้กัน ส่งให้กัน เป็นพลังงานบวกนะ ไม่ใช่ให้แค่คนเดียว มอบให้ไปเรื่อยๆ ส่งกำลังใจให้เพื่อนต่อไปเรื่อยๆ เหมือนจุดเทียน ยิ่งจุด มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งสว่างไสว มีพลังงาน ในทางสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น
เจริญเลย ในรามนายไม่กล้ามาแต่เราดูในรามนาย จะเป็นบัญชีของของวัด เขาทำของ เลยส่งสมัย แล้วบวช เดี๋ยวดูรูปในรามนายนะคะ